เป็น Green Lifestyle Centers เข้ามาต้องรู้สึกว่า inspired รู้สึกดีไม่ต้องเครียดมาก แล้วก็อยู่ได้นาน โควิดเนี่ยทำให้คนอยู่ในบ้านเยอะขึ้น มันมี pain point อะไรบางอย่างอยู่ทำไมคนเมืองที่อยู่ที่บ้านเนี่ยยังรู้สึกว่าแบบยังเติมไม่เต็มอ่ะทำไมเสาร์อาทิตย์เราอยากจะไปต่างจังหวัดเลย ภาพในอดีตก็คือบริษัทต้องหากำไร แล้วก็ค่อยมาตอบโจทย์เรื่องสังคม
อืม
ทีนี้เรามองว่าทำไมไม่ล้างกระดานแล้วเริ่มใหม่ เริ่มยังไงให้มันแบบสังคมกับธุรกิจเนี่ยมันไปด้วยกันได้
ตั้งแต่ต้นเลย
ตั้งแต่ต้นเลย
คุณมนต์ผมถามคนเลยคนที่เดินเข้ามาครั้งแรก SAMA Garden คุณมนต์นิยามว่ามันคืออะไรครับ บางคนบอก living space หรือเปล่า คืออะไรฮะ
ถือว่าเป็น Green Lifestyle Centers
Green Lifestyle Center
ครับ เข้ามาต้องรู้สึกว่า inspired รู้สึกดีรู้สึกว่าน่าเดิน
อ่า
น่าคุยกับคนที่รู้จักหรือไม่รู้จักก็ได้
อ่าอ่า
นะครับ เป็นที่ที่รู้สึกว่าเออไม่ต้องเครียดมาก
อ่าอ่า
นะครับ แล้วก็อยู่ได้นาน
อ่าผมถามคุณมนต์อย่างนี้บางคนก็บอกว่าเวลาที่คนเราเนาะโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเขตเมืองอะว่างๆไม่มีอะไรทำไปเดินห้าง มีกิจกรรมจำกัดจำกัด
ครับ
พอคุณมนต์บอกให้เราจะมาทำที่ SAMA Garden อะทำไมคุณมนต์จึงมองว่าหน้าตาแบบเนี้ยพื้นที่ที่เป็น Green Space แบบเนี้ยมันถึง work ครับ
มันต้องเริ่มจาก pain point ก่อน
อืมอืม
pain point ส่วนตัวคือว่าถูกสั่งปิดในช่วงของโควิดใช่ไหมครับนะครับเราเรามีผลกระทบ
อ่าโอเค อืมอืม
แล้วก็เป็นธุรกิจแรกๆที่ที่ที่ถูกสั่งปิด แล้วก็เป็นคนสุดท้ายที่ถูกสั่งได้ได้สั่งเปิดนะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นจุดที่ถือว่าหนักมาก
โอเค นึกออก อืมอืม
ก็เลยคิดว่าเออต้องต้องต้องทำอะไรบางอย่างแล้วแหละ
อืมอืม
นะครับแล้วเราก็มองว่าอยากทำอะไรบางอย่างที่มันส่งเสริมกับสิ่งที่ธุรกิจที่เรามีอยู่ปัจจุบัน
อืมอืมอืม
นะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ธุรกิจอย่างเดียว เราอยากจะเป็นองค์กรอะไรที่แบบเป็น purpose driven มากขึ้น
อืมอืมอืม
นะครับ เพราะว่าแน่นอนแบบโอ้โหโควิดนี่กลับมาคิดหนักเลยว่าแล้วหลังโควิดแล้วเนี่ยเรายังจะเป็นประโยชน์อยู่หรือเปล่า
อืม
นะครับ แล้วก็ไปอีก สิบ ปี ยี่สิบ ปีเนี่ยคนเขาจะมองเรายังไงนะครับ
อืม
ก็เลยก็เลยกลับมาแบบมามาถ้าไปทำ design thinking เลยว่าแบบว่าเอออันนี้แบบนี่มีพื้นที่เนี่ยในอาคารเนี่ย สามพันหกร้อย ตารางเมตร แล้วก็มีข้างนอกไปอีกเอ่อเกือบเจ็ด เจ็ดพัน ตารางเมตรเนี่ยเออเราจะมาทำอะไรได้บ้าง ให้มันส่งเสริมในพื้นที่ไบเทคบุรี
อืม อืมอืม
นั่นคือจุดที่มาที่ไปก่อน
อืม
นะครับแล้วเราก็เลยค่อยลงไปลึกมากขึ้น บอกว่าเออจริงๆ fundamentals ของคนเมืองเนี่ยเขาขาดอะไร
อืม
นะครับเราก็เลยไปดูบอกว่าเออแบบโควิดเนี่ยทำให้คนอยู่ในบ้านเยอะขึ้น จริงๆไม่ใช่แค่แค่เป็นที่นอนอย่างเดียว ตอนนี้คือว่าถูกไฟบังคับละ
ครับ
ว่าต้องทำงานบ้าง work from home บ้างใช่ไหมครับ ต้องอยู่กับครอบครัวนานกว่าปกติ สมมติสมัยก่อนอาจจะแค่สองสามชั่วโมง
อืมอืม
คือตอนนี้กลายเป็นแบบอยู่
อืม
สี่ ชั่วโมง หก ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็มองว่าเออมันมีมันมี pain point อะไรบางอย่างอยู่ทำไมถึงคนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยยังยังรู้สึกว่าแบบเอ๊ะมันยังไม่ยังเติมไม่เต็มอะนะครับ
อืมอืมอืม
ครับ
ผมว่าผมได้ผมได้คำพูดหลายคำซึ่งเดี๋ยวคงจะมาเรียงร้อยกัน
ครับ
pain point ของคน มันคืออะไรบางคนถ้าเกิดว่าท่านที่ชมอยู่เนาะ
ครับ
เออ pain point เราเป็นแบบนี้เวลาว่างไม่รู้จะไปทำอะไรแต่ยังไงก็ตามครับเวลาทำธุรกิจ คุณมนต์บอกว่าต้อง purpose driven แต่ผมว่าอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
เราต้องแตกต่างไปจากคนอื่นแต่การแตกต่างมันมีได้หลายวิธีทำไมคุณมนต์มองว่าจะสร้างความแตกต่างเรามาทำแบบนี้
ถ้าเผื่อมองในมุมของภาพในอดีตก็คือ บริษัทต้องหากำไรใช่ไหมครับหากำไรเยอะๆแล้วก็แล้วก็แล้วก็ค่อยมามามาตอบโจทย์เรื่องสังคม
อืม อันนี้ธุรกิจก่อนมิติธุรกิจก่อน อืม
ทีนี้เรามองว่าจริงๆเนี่ย ทำไมไม่ ล้างกระดานแล้วเริ่มใหม่ เริ่มยังไงให้มันแบบ สังคมกับธุรกิจเนี่ยมันไปด้วยกันได้
ตั้งแต่ต้นเลย
ตั้งแต่ต้นเลย
ทำได้เหรอ
ก็ก็เนี่ยเนี่ยลองดูลองดู <laughs> นี่นี่นี่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น
เออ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  งั้นงั้น งั้นต้องเล่าให้เราฟังแล้วว่า purpose driven purpose มีสองด้านเนาะ
ครับ
ธุรกิจ อีกด้านคือสิ่งที่เราอยากจะทำให้สังคมสองอย่างนี้คืออะไรผนวกกันยังไงครับ
ถ้าเปิดเป็นเรื่องของสังคมก็คือมองว่าทำยังไงให้เมือง น่าอยู่จริงๆในใน
อืม
purpose ของบริษัทเราบอกว่าสร้างความยั่งยืนให้กับคนและเมือง นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะมาเติมเต็มมากขึ้นในเชิงว่าเออแบบคนเมืองที่เป็นที่ที่แออัดนะครับแต่ทำไมคือ
อืม อืม
เสาร์อาทิตย์เราอยากจะไปต่างจังหวัดเลย นะครับเราก็เลยมองบอกว่าเออถ้าเผื่อคนได้โอกาสก็โอเคก็มีรถมีเดินทางสะดวกก็ไปแต่สำหรับคนที่ไม่สะดวกล่ะ
โอ้ โอเค เออ
นะครับหรือเวลาไม่ได้อย่างเงี้ยเราจะทำยังไงให้เอาสิ่งที่มีธรรมชาติเนี่ยเข้ามาที่บ้านเขามากขึ้น
อืม โอ้
ทำยังไงให้มันเป็นการเปลี่ยนการใช้ชีวิต
โอเค
การที่มาซื้อต้นไม้หรือหรือคอนเซ็ปต์ที่เราพูดกันว่า green living เนี่ยไม่ใช่เป็นภาระ
อืม
แต่เป็นอะไรบางอย่างที่แบบว่าเป็นเป็นการเปลี่ยนพฤติกรรมของการใช้ชีวิตของคนเมือง
อาอา
นะครับเหมือนเป็นทำยิ่งทำมันยิ่งรู้สึกว่าเออสบายใจมีความสุข
อืม
ผ่อนคลายแล้วก็ไม่เครียด
ครับ
ซึ่งที่อันนี้ก็เป็นปัญหาของเมืองอีกเหมือนกันว่าเวลาเมืองที่มีประชากรอยู่เยอะมากเนี่ยมันอยู่แออัดมากเนี่ยก็กลายเป็นมีประเด็นเรื่องของความเครียดแล้วก็โรคซึมเศร้าใช่ไหมครับ
ถูก ครับ
เราก็เลยคิดว่าเอออะไรอย่างนี้ที่เราคิดมาเนี่ยน่าจะเป็นการที่เติมเต็มได้
ผมมาที่ไส้ในของที่นี่บ้างเพราะบอกว่า
ครับ
สามพันหกร้อย กว่าตารางเมตรเนี่ยผมใหญ่มาก
ครับ ครับ
ไส้ในของที่นี่ที่บอกว่า จะเป็นการตอบ pain point
ครับ
ของคนกรุงเทพที่ที่ก็ตลกดีนะอยู่กรุงเทพชอบออกไปต่างจังหวัดแล้วก็ไกลแสดงคนกรุงเทพหาอะไรบางอย่างไส้ในของที่เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
ก็เราต้องมีทั้งต้นไม้
อืม
plants เราเรียกว่าเป็น plants non plants
อืม
มีเรื่องของอาหารมีเรื่องของ pet zones
อืมเอาสัตว์เลี้ยงด้วย
นะครับมี สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับแต่ไปเป็นพวกอาหารสัตว์หรืออะไรไม่ได้ไม่ได้ขายสัตว์อะไรกันนะไม่มีอย่างนั้นนะครับ
โอเค อืมอืมอืม อืมอืมอืม
เอ่อแล้วก็มองว่า เออทำยังไงให้พื้นที่อยู่ในบ้านเนี่ยมันครบมากขึ้นจริงๆเราขยายไปถึงแบบพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับพวก
ครับ
outdoor living ด้วย นะครับแต่ทั้งหมดนี้จริงๆเราไม่ได้วางเหมือนเหมือนเป็นแบบ เหมือนเป็นโกดังหรือเป็นเป็นคลังสินค้าเราไม่ได้มองอย่างนั้นเรามองว่าการจัดสรรของพื้นที่เนี่ยมันต้องผสมผสานด้วยกัน
อืมอืม อืมอืม
คือคือเวลาคนมาซื้อของบางทีเนี่ย เราไม่อยากมองว่ามาซื้อเหมือนเป็น commodities ไม่ได้ซื้อเหมือนน้ำตาลไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อปูนไม่ได้ซื้อของอะไรเป็นวัตถุดิบอะเราอยากจะซื้อว่าเราซื้อสิ่งที่มันมีชีวิต
อา อืมอืมอืม อืมอืม
นะครับแล้วเราเอาชีวิตคือต้นไม้เนี่ยมารวมกับกระถางหรือเฟอร์นิเจอร์อื่นๆเนี่ยทำยังไงให้มัน ครบมากขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็ช่วยยังไงให้คนเห็นภาพว่าทั้งหมดเนี่ยเออมาอยู่ที่คอนโด
อืม
หรือมาอยู่ที่บ้านของเราเองเนี่ยเอออันนี้มันเป็นมุมที่มันจะเกิดเกิดขึ้นได้ไหม
อืมอืม
มีความเป็นไปได้หรือเปล่า
ครับ
นะครับทีนี้ก็ถึงจะบอกว่ามันมีทุกอย่างที่มันครบถ้วนจริงๆซึ่งที่ผมเชื่อว่าที่อื่นไม่ได้มีอย่างนี้นะเพราะบ้านเราชอบชอบมีของเยอะแต่ว่ามันแยกกันอยู่ไง
โอเค โอเค อืมอืม ครับ
นะครับเราเรามองว่าที่นี่น่าจะเป็นจุดรวมของทุกๆอย่าง
อืมอืมความท้าทายอย่างคุณมนต์ผมก็เป็นคนเมืองนะ
ครับ
เราห่างไกลจากธรรมชาติจนกระทั่งเราไม่รู้เราปลูกต้นไม้ยังไง
ครับ
จนกระทั่งเราเอาไปต้นไม้ไปสองวันแล้วต้นไม้ก็ตาย
ครับ
เราไม่มีความถนัดแล้วอ่ะ
ครับ
คุณมนต์คิดว่าคนกรุงเทพที่เขาอยากมีความเป็นธรรมชาติแต่เขาแปลกแยกกับธรรมชาติไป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 พักใหญ่ๆแล้วอะ ที่นี่จะช่วยอะไรทำให้เขา reconnect เชื่อมโยงกับธรรมชาติได้อีกไหมครับ
ต้องมี awareness ก่อน
อืมอืม
นะครับเพราะว่าการที่เราจะไปบังคับคนทำนู่นนี่มันทำไม่ได้นะครับอยากจะให้เขารู้สึกว่าเออมี
อืม
aware มีสิ่งที่ของแปลกใหม่
อืม
มีสิ่งที่น่าสนใจก่อนนะครับแล้วก็ค่อยตามมาด้วยว่าเออมันต้องมีความ inspire รู้สึกว่าเออน่าทำ
อืมอืม
นะครับแล้วค่อยมา engage
อืมอืม
นะครับผมก็เลยขอเริ่มต้นด้วยแบบว่าเออสิ่งที่เราเอามาเอามาโชว์ที่นี่เนี่ยมันต้อง เข้าถึงผมต้องบอกว่า
อืม
ของที่มาขายเนี่ยนะครับมันต้องมีหลายหลายระดับหน่อยนะครับไม่ใช่ระดับเรื่องราคานะผมกำลังพูดเรื่องแบบ
โอเค
entry level ก็คือว่าเอออันนี้แบบพอเริ่มต้นได้
ดูแลง่าย
ดูแลง่าย
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ใช่ทุกอย่างต้องเริ่มกระบองเพชรนะผมเชื่อว่ามันก็มีอื่นๆที่มันที่มันเล่นได้ครับมันไม่ใช่กระบองเพชรหรือต้นไม้ปลอมนะฮะมันมี
อืมอืมอืม โอเค เออเออเออ เออ เออ
มันมีต้นไม้ที่ดูแลง่ายๆนะครับแล้วทีนี้ก็ก็มองว่าอีกคำหนึ่งที่ผมจะแบนในในในที่ตรงนี้เนี่ยคือว่าไอ้เรื่องมือร้อนเนี่ยมัน
ดูแลง่าย
มือร้อนแต่ต้องอะไรทุกอย่างต้นไม้ตายหมดอันนี้อันนี้ผมมองว่าไม่จริง
อันนี้ไม่มีเหรอ
ผมว่ามันไม่จริงผมว่าอันนี้มันเป็น
โอเค
false rumor
พอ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 ได้ยินมาบ่อย
ผมว่ามันเป็น false rumor ผมมองว่ามันเป็นเรื่อง ของที่เราซื้อเนี่ยมันมีคุณภาพจริงหรือเปล่า
โอเค
นะครับแล้วก็สองสิ่งที่เรา มานำเสนอให้กับลูกค้าเนี่ยเขาเข้าใจไหมเขาเขารู้ว่าต้องดูแลยังไงไหม
อืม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 
นะครับแล้วสิ่งที่เขาซื้อไปแล้วเนี่ยนะครับเขาเขามีคนคุยได้หรือเปล่า
อืม
นะครับที่นี่ก็จะมีเหมือนเป็นแบบ เอส โอ เอส เอ่อ plant centers นะครับเพื่อจะให้ให้ช่วยลูกค้าบอกว่าเฮ้ยทีนี้ที่บ้านเรามีปัญหาเรื่องใบมันออกเริ่มเหลืองๆแล้วเออตอนนี้มีปัญหายังไง
อืมอืม โอ้ เหมือนเป็นคลินิกต้นไม้อะไรเงี้ย
ครับครับเป็นหมอต้นไม้ครับ
อ๋อเป็นหมอต้นไม้มา
ครับทำยังไงให้มันครบมากขึ้นเพราะเรามองว่ามันไม่ใช่แค่เป็นการซื้อของแล้วกลับบ้านแล้วจบ
อืมอืม อืมอืม
เราเราหวังว่าที่นี่สิ่งที่เราสร้างมันเหมือนเป็นการ สร้าง communities สร้างสร้างการเปลี่ยนแปลงของการใช้ชีวิตคนเมืองเขาต้องมาเยี่ยมชมเขาซื้อบ้างนะครับ
อืมอืม ครับ
หรือมีการแลกเปลี่ยนกับกับคนที่เราเอ่อเอ่อมีความคิดใกล้เคียงกัน มีความสนใจในเรื่องอะไรบางอย่างอยู่
อืม
นะครับว่าที่ที่ไบที่ไบเทคบุรีเองก็มีการจัดงานอีเวนต์เยอะอยู่แล้วนะครับที่นี่ก็เหมือนเช่นกัน
อืมอืมอืม
เราก็จะมีเหมือนเป็นกลุ่มย่อยนะครับ
ครับ
เลือกหัวข้ออะไรที่เป็นเฉพาะทาง
อืม
เราก็จะเชิญกลุ่ม ห้าสิบ คนร้อยคนเนี่ยเข้ามามาในงานมีการแลกเปลี่ยนนะครับหรือบางทีมีของใหม่ๆที่กำลังจะจะเข้ามาในตลาดนะครับ
อืมอืม ครับ
หรือจะเป็นเรื่องของ seasons
อืม
นะครับ เพราะว่าต้นไม้มันเป็นตามฤดูอยู่แล้วนะครับ ก็ก็ก็เป็นเป็นเวทีที่ให้ของใหม่เนี่ยได้มานำเสนอแล้วก็แล้วก็เชิญคนเมืองนะครับผู้บริโภคให้ได้ได้มาได้มาเห็นและได้โอกาสว่าเออเราจะมาต่อยอดการใช้ชีวิตของเราอย่างไร
อืม อืมอืม โอ้ผมว่านี่เป็น first handshake สำหรับหลายคนนะครับ เพราะว่าคนเมืองใหญ่เนี่ยบางทีเรา disconnect เราถอยห่างจากธรรมชาติค่อนข้างเยอะ นี่น่าจะเป็นพื้นที่ที่ใกล้ชิดกับเรามากขึ้น
ครับ
business model บ้าง ไม่ถามผมไม่ได้ครับ ด้านหนึ่งคือเราทำเพื่อให้สังคมเพื่อที่จะทำให้คนเนี่ย
ครับ
reconnect กับธรรมชาติ business model ของเรา mixture ผู้เช่าอะไรเราเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆเรามี เอส เค ยู เป็นหลักพันนะครับ
อืม
ก็ต้นไม้เนี่ยมีเป็นหลักเป็นหมื่น
อืมอืม
นะครับ ก็ business model จริงๆ มันเป็นเรื่องของการซื้ออยู่แล้ว ต้องซื้อ
อืมอืม
ของ แต่จริงๆเราก็ก็มันก็มีเรื่องของ
ครับ
service เหมือนกัน
อืมอืมอืม
นะครับ เพราะว่ามาซื้อที่นี่มันไม่ใช่แค่แบบแปะป้ายราคาอย่างเดียว
อืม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 
นะครับที่นี่มันเป็นเรื่องของเป็นการช่วยพูดคุยนะครับ แล้วก็ทำยังไงให้คนเขากลับมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
engage กันได้
ครับ
โอเค
เราก็คาดหวังจริงๆ คนที่มาบางทีไม่ใช่แบบไม่ซื้อก็ได้จริงๆมาแค่มาดูมาดูมาหามาหาเออ
อืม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  มา live อะมาใช้ชีวิต
มามาใช้ชีวิตหรือหรือมาหาจุดอะไรที่แบบว่าเอออันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจ
อืมอืม
หรือแล้วก็พื้นที่ในอาคารก็มีร้านอาหารเหมือนกันนะครับก็มีกายะนะครับ
ครับ
แล้วก็มีกายะ tea room
อืมอืมอืม
นะครับเผื่อคนไหนที่จะเข้ามากินอาหารเที่ยงอาหารเย็น หรือจะมาจิบชา <laughs> กาแฟก็เป็นพื้นที่ผ่อนคลายนะครับ
อืมอืมอืม
ผมมองว่า business model ก็คือน่าจะเป็นเรื่องของไม่ใช่แค่แบบมาซื้อของอย่างเดียวนะครับผมมองว่ามันเป็นการไลฟ์สไตล์นะครับเข้ามารู้สึกว่ามันเติมเต็มอะไรบางอย่างอยู่
อืมอืม โอเค มาใช้ชีวิตเลยนะ
ครับ
มีโมเดลลักษณะแบบนี้ในต่างประเทศอะไรแบบนี้ไหมครับที่คนเขารู้สึกว่าเขาอยู่ในเมืองใหญ่แต่เขาต้อง
ครับ
connect กับธรรมชาติอะ
แถวยุโรปก็เยอะครับที่ที่อังกฤษที่เราไปดูมาหลาย
อืมอืม
garden centers แล้วก็เนเธอร์แลนด์ก็มีเยอะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็เยอะที่ออสเตรเลีย
อืมอืม อืม
นะครับแต่ต้องบอกว่าก๊อปได้ไหมก๊อปก็ไม่ได้หรอกอะไรที่เอาก๊อปมาประเทศไทยเจ๊งหมด
อืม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  อืมอืมอืม
นะครับ <laughs> ก็เลยต้องมาบอกว่าต้องมาต้องมายำต้องมาต้องมาเปลี่ยนรูปแบบของการออกแบบเยอะพอสมควร เพราะว่าต้องบอกว่าผู้บริโภคคนไทยเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มที่
อืมอืม
sophisticate มาก
อ่าโอเค
นะครับต้องต้องบอกว่าไม่ไม่ธรรมดา
อืมอืมอืม
นะครับแล้วก็รู้ว่าอะไรดีไม่ดี ถือว่าเป็นเป็นกลุ่มลูกค้าที่ที่ถือว่า มีข้อมูลกับมือเยอะนะครับแล้วก็เขาคาดหวังหลายๆอย่าง
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าการที่เราจะออกแบบที่นี่เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการวางของอย่างเดียว จริงๆก็ลองไปรวมรวมไปถึงทางด้านแบบการเน้นประสบการณ์
อ๋อ
นะครับก็เป็นสิ่งที่ที่สำคัญ
ครับ
นะครับแล้วก็เราอยากจะเน้นเรื่องของกลุ่มลูกค้าที่ใช่นะครับแล้วก็ทำยังไงให้ไปเติมเต็มเรื่องของ Net Promoter Score เราว่าอันนั้นน่าสำคัญมากกว่านะครับทำยังไงให้ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยเขาต้องเราต้องได้แบบเก้ากับสิบ
อืม
เก้ากับสิบ นะครับเพราะว่าเราหวังว่าคนกลุ่มนี้ต้องต้องประทับใจกับกับกับสิ่งที่เราสร้างนะครับสิ่งที่เราสร้างทั้งสถานที่ทั้งสร้างประสบการณ์
อาโอเค อา อืมๆ อืมๆ
นะครับแล้วประทับใจกับการบริการของเรา
อืมผมเชื่อคนอย่างคุณมนต์จะทำอะไรคงต้องคิดพิจารณามาแล้ว ถ้าอย่างนั้นน่ะคิดว่าที่นี่เนี่ยสามารถที่จะ engage ลูกค้าคนไทย ซึ่งแน่นอนว่ามีความซับซ้อน มีความละเมียดละไมไม่แพ้ชาติอื่นแม้กระทั่งมากกว่าชาติอื่นน่ะ
ครับ ครับ
คิดว่าอะไรเป็นไฮไลท์ที่จะดึงใจคนไทยได้บ้างครับ ลูกค้าไทย
แต่ก่อนที่จะตอบนั้นต้องบอกว่าคิดมานานนะครับ
ๆผมเชื่ออย่างนั้น
คิดตั้งแต่ <laughs> น่าจะเกินสามปีนะครับอันนี้อันนี้เราคิดว่ามันเป็นที่ที่อยู่ได้นานหน่อยนะครับเพราะว่าที่ข้างนอกเนี่ยอุณหภูมิโหดมาก
โอเค อืม
<laughs> ร้อนมาก
อาอะฮะ
อย่างในเดือนเมษาเนี่ยผมไม่รู้ว่าเราจะอยู่รอดหรือเปล่านะฮะ
ครับ
รู้สึกจะละลายก่อนนะ ฮะ
global warming ไปแล้วนะ
<laughs> ครับก็มองว่าเราเราจะเราจะดูว่าทำยังไงให้เป็นสภาพแวดล้อมที่คนได้อยู่ได้นานมากขึ้น
อืม
นะครับเพราะว่า
อากาศกำลังสบายๆเหมือนกันนะ
สบายแล้วก็แล้วก็สองก็คือต้องต้องมีหลายอย่างนะครับผมว่าคนไทยเองเนี่ยเวลาเขาเลือกของเนี่ยเขาไม่ชอบหรอกถ้าเผื่อมีแค่ของจำกัดหนึ่งสองมันไม่ใช่เหมือนคนยุโรปยุโรปเน้นความสะดวกใช่ไหมครับหรือมี
อืมๆ อืมๆๆครับ
efficiency ที่สูง ผมว่าคนไทยต้องต้องต้องสัมผัสบ้างต้องหยิบมาดูบ้าง
อา โอเคๆๆ
ต้องให้โอกาสให้เขาได้มามาลองนู่นลองนี่ก่อนนะครับเหมือนเราไปซื้อของในตลาดนะครับมันเป็นไม่ได้ที่หยิบตะกร้านั้นจบเลยใช่ไหมครับ
อืมๆๆ อืมๆ อาถูกถูกอืม
เราต้องมา เปิดซองต้องมาแอบดูผลไม้ผักผลไม้ที่นี่ก็เหมือนกันอยากจะชวนให้ทุกคนเนี่ยได้มาได้มาดู
ครับ อืมๆ
ได้ได้มาคุย
อืมๆ
นะครับได้มาเห็นความแตกต่างนะครับอยากจะให้เขาเห็นในภาพในสิ่งของเป็นคุณภาพ
อืม
นะครับเพราะว่าเราให้ความสำคัญเรื่อง supply chain มาก
โอเค
นะครับเพราะว่าที่นี่เราเราอยากทำงานร่วมกับพวกเอ่อเอ่อ enterprise ที่เป็น เอส เอ็ม อีหรือคนที่มีเก่งทางด้านการดีไซน์นะครับเราคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นจุดจุดรวมของของที่มีคุณภาพจริงๆ
อืมๆ ครับ จริงๆ เดี๋ยวคงจะอยากให้ทุกท่านที่มีความสนใจได้มาที่ SAMA Garden แต่ว่าผมถามตรงนี้นิดหนึ่งครับก่อนที่จะจบไปก็คือในปัจจุบันนี้สมาชิกของครอบครัวจะมีสัตว์เลี้ยงด้วย
ครับ
สัตว์เลี้ยงมาที่นี่ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับที่นี่ตั้งใจให้มันเป็น pet friendly เลยครับ
อืม
ครับสำสำคัญครับนี่ถือว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้
อืมๆๆ
นะครับแล้วเราก็มีพื้นที่ทั้งในอาคารและนอกอาคาร
อืมๆ
นะครับแล้วเราก็มีเตรียมจุดที่ที่ทำไงให้สะดวกสำหรับคนที่เลี้ยงสัตว์นะครับ
อ๋อครับ
ครับครับต้องคิดเผื่อเรื่องนี้
Pet Friendly ด้วย
ครับ
ท้ายที่สุดนี้นะครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวคงจะ มีคนไทยจำนวนมากมายมาสัมผัสกับการใช้ชีวิตที่ SAMA Garden ครับ อยากจะฝากอะไรเอาไว้เล็กน้อย ก่อนที่จะเปิดโอกาสให้คนได้เข้ามาสัมผัส SAMA Garden บ้างครับ
ก็ก็อยากจะให้มาให้ลูกค้ามาลอง
อืม
นะครับได้มาลองเออสังเกตว่าเออเรากำลังสร้างอะไรอยู่นะครับนะครับอยากอยากจะให้มาช่วยเห็นว่าเออสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราพยายามเนี่ยคืออะไรผมอยากคิดว่าอยากให้คนรู้เรื่อง
อืม อืม
intent เยอะนะครับแล้วก็ที่นี่อยากจะให้ถึงจุดที่ลูกค้าถึงค่อยเห็นว่าเออประโยชน์มันคืออะไรนะครับผมเชื่อว่าสิ่งที่เราสร้างมาเนี่ยมันเป็นมันเป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิตของคนเมืองจริงๆ
อืม อืมอืม
นะครับแล้วก็และรายละเอียดตามมาผมเชื่อว่าเดี๋ยวพนักงานเราช่วยอธิบายให้ได้ว่าเฮ้ยที่นี่มันมันมีผลประโยชน์เรื่องอะไรบ้าง
อืมอืม
นะครับผมอาจจะไม่ค่อยมาใน hard sell ผมอยากจะให้ทางด้านว่ามามาทางด้านประสบการณ์ก่อนมาเห็นของจริงก่อนนะครับอยากจะให้เห็นแล้วแล้วเห็น
อืมอืม อืมอืม
product ของเรา
ครับ
นะครับ
ผมฟังมาผมรู้สึกว่ามาที่นี่ไม่ใช่แค่ spend time แต่ spend quality time ที่นี่ SAMA Garden ขอบคุณมากนะครับคุณมนต์ครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ